แถวบนของครูเจี๊ยบจะเป็น 30615000801 นะคะ แล้วก็ที่เราเจอปัญหาคือแถวนี้ แถว username นะคะ สังเกตจะเป็นรูปดวงตา ให้เพื่อนๆลองกดเปิดก่อนว่าเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กหรือยังนะคะ เผื่อบางคนเป็นตัวอักษรไทยนะคะ นี่เป็นตัวเล็กแล้วนะคะ แล้วก็พิมพ์ให้ครบนะคะ PASSWORD นะคะ password นะคะ O ตัวเดียวนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ากรมให้มาครั้งแรกจะเป็นตัวเลขนะคะ เป็นรหัสสถานศึกษา ส่วน username ข้างล่างจะเป็น password เหมือนกันหมดเลยทั่วประเทศนะคะ แต่ว่าหลังจากการใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ย โรงเรียนหรือศูนย์เด็กเล็กหรืออปทเนี่ยมีสิทธิ์จะไปเปลี่ยนรหัสของตัวเองแถวข้างล่างได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่มาทำงานสานต่อจากคนอื่น แล้วป้อน password แล้วเข้าไม่ได้จริงๆนะคะ ลองถามคนที่เขาเคยทำมาก่อนว่าเขาเปลี่ยนรหัสเป็นอะไรนะคะ โอเค จากนั้นก็คลิกเข้าสู่ระบบ ถ้าครูเจี๊ยบดูอยู่ครูเจี๊ยบลองดูนะว่าใช่ชื่อศูนย์เด็กเล็กของคุณครูไหมนะคะ ไปแล้วนะคะ สัญญาณเน็ตเดี๋ยวลองอีกทีนะคะ แล้วก็บวกกับถ้ากรณีมีคนใช้งานเครือข่ายเดียวกันเนี่ยค่ะ ใช้งาน LEC พร้อมกันเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้มันล่มได้นะคะ เป็นไปได้ที่จะเจอปัญหาแบบที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ ก็ออกเข้าใหม่นะคะ ขอบคุณครูหอมนะคะ ที่แจ้งมาว่าเสียงและชัดเจนนะคะ แต่เราจะเจอปัญหาคือวันเดียวกันแล้วก็เราสามัคคีมาใช้ระบบพร้อมกันในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ อาจจะทำให้เข้าได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เดี๋ยวคุณหมีขอออกเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาใหม่นะคะ ครูหมีเอาลิงก์ให้แล้วนะคะ ในกลุ่มนะคะ เพื่อนๆโน้ตไว้ด้วยนะคะ ลิงก์ที่ครูหมีให้เมื่อเช้าที่เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะ มีโลโก้กรมนะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าใครที่เปิดไลน์ในคอมนะคะ เราจะเข้าสู่ระบบให้คลิกตรงนี้เลยนะคะ หรือจะเป็นมือถือก็ได้นะคะ โอเค ถ้าเราเคยเข้าไปแล้วครั้งหนึ่งมันจะโชว์ไว้อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันถูกไหมอย่างเงี้ย เราก็ลองลบก่อนนะคะ แล้วก็ ลองพิมพ์ดูนะคะ แต่ของครูหมีเนี่ยครูหมีจะตั้งไว้ให้มันบันทึกอัตโนมัตินะคะ ถ้าเข้าครั้งหนึ่งแล้วมันจะจำไว้นะคะ สำคัญอย่าลืมเปิดดูลูกตานะคะ ว่าป้อนถูกไหมนะคะ ลุ้นก่อนนะ ครูเจี๊ยบเองก็ลองทำตามที่ครูหมีทำอยู่ตอนนี้นะคะ เผื่อบางทีอาจจะเป็นที่สัญญาณเน็ตก็ได้นะคะ หรือใครลองเข้าแล้วติดขัดปัญหาเข้าไม่ได้นะคะ ลองแจ้งรหัสแถวบนแถวล่างมาเดี๋ยวครูหมีจะลองเข้าให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้ของครูหมีก็หมุนๆเหมือนกันนะคะ ครูเจี๊ยบเข้าได้หรือยังคะ เดี๋ยวครูหมีจะลองเข้าในมือถือดูนะ เพราะว่าโน้ตบุ๊ก ช้ามากตอนนี้ ทำจากมือถือก็ได้นะคะ มีคุณครูหลายท่านก็ทำจากมือถือนะคะ พอเราคลิกเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บนะคะ ป้อนแถวบน 306 อันนี้ของคุณครูเจี๊ยบนะคะ 1500801 เดี๋ยวคุณมีขอทำในมือถือดูก่อน อยากรู้ว่ารหัสคุณครูถูกไหมนะคะ PASSWORD เข้าได้แล้วนะคะ ในคอมก็เข้าได้แล้วนะคะ พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บนะคะ ถ้าเราจะดูข้อมูลเด็กให้คลิกตรงนี้นะ หน้านี้จะยังไม่โชว์ชื่อศูนย์นะคะ เราคลิกที่รูปเด็กนะคะ ก็จะโชว์ชื่อศูนย์มาข้างบนนี้ สพด.เทศบาลตำบลลานสักนะคะ ถูกต้องนะคะ นี่คือเรียบร้อย เนี่ยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนรหัสได้นะคะ โปรไฟล์อะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเราจะเพิ่มเติมอะไรก็สามารถเข้าไปจัดการได้นะคะ โอเค อันนี้เป็นของครูเจี๊ยบสรุปแล้วรหัสถูกต้องนะคะ คุณครูลองป้อนใหม่อีกทีนะคะ สังเกตว่าแถวล่างเนี่ยเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษตัวเล็กไหมนะคะ โอเค ครูหมีขอหยุดคลิปนี้ตามนี้ก่อนนะคะ ที่เหลือถ้าเป็นการป้อนข้อมูลเด็กนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ มาที่คำว่าข้อมูลเด็กนะคะ แต่เดี๋ยวครูหมีขออนุญาตใช้ของตัวเองนะคะ เดี๋ยวขอหยุดคลิปนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราออกจากระบบของคุณครูเจี๊ยบ